เบื้องหลังการตั้งรัฐอิสราเอลคือใคร
พอมันเกิดเหตุการณ์โฮโลคอสต์จากกระแสที่เคยต่อต้านอิสราเอลกลายเป็นว่า
อะไรคือกลยุทธ์สร้างความเห็นใจจากประชาคมโลกของอิสราเอล
จริงๆแล้วมันเป็นประเด็นเรื่องของการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดน
ที่น่าตกใจก็คือสงครามไซเบอร์
ที่ขึ้นจอฟ้าใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละ
ทำไมโลกต้องจับตามองไปยังแผ่นดินปาเลสไตน์
ปาเลสไตน์ถูกบล็อกมานาน เป็นคุกเปิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกต้องผ่านแบบลับๆเข้าไป
เตรียมพบกับรายการ TALK สุดเข้มข้น INPRAYGROUND ร่วมกับสภาเครือข่ายสำนักจุฬาราชมนตรี จะพาคุณสำรวจประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนบนแผ่นดินปาเลสไตน์ Al-Quds Legacy ภายใต้การนำของนักวิชาการเชี่ยวชาญในสาขาวิชาด้านตะวันออกกลาง และนักเคลื่อนไหวผู้คร่ำหวอดในด้านการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทั้งในปาเลสไตน์และนานาประเทศทั่วโลก 15 EP 15 เรื่องราวสุด deep ที่คุณไม่ควรพลาดเร็วๆนี้ อินชาอัลลอฮฺ
คือเชคอิซซูดีอัลกอซามนะคุ้นชื่อกับอัลกอซามนักรบของฮามาสคือมาจากชื่อของผู้นำท่านนี้ค่ะ
ประเทศไทยพร้อมหรือยังสำหรับสงครามโลกครั้งที่3
คุณจะวางตัวเป็นกลางไม่ได้ในเหตุการณ์ครั้งนี้ เพราะนี่คือการทำร้ายเผ่าพันธุ์มนุษยชาติต่อหน้าพวกเรา คุณต้องเลือกอยู่บนข้างที่ถูกต้องของหน้าประวัติศาสตร์
Palestine, you live in me, in every beat and breath.